ໂຂງໃຫຍ່ກວ່າຢູ່ພຸ້ນເนาะ.
ໂຂງໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ.
ທຸกคน ເຖິງແລ້ວ ນີ້ເห็นບໍ່ บ่จักนี่นะ ดึงๆ
เบิ่งๆ
หนึ่ง สอง
อุ้ย แม่มันฮ้อง
นอนอยู่เด้ งามอีหลี ป๊าด ส่ำนางฟ้า ป๊าด ทุกคน คืองามแท้บ่ เบิ่งดู เนี่ย เอ
อ สุกแล้วทุกคน แกง
สบายดีพี่น้อง เฮาเห็นขุยเบ้าแต่บ่แน่ใจทุกคน มาแต่หาหน่อไม้ มาแต่หาหน่อไม้ มาเห็นขุยเบ้าเด้ จักก็แม่นบ่จัก ข่าวดี นี่ทุกคน เห็นตะเว็นแล้วนี่ ลัดเสียเบิ่งก่อน ตะเว็นบ่จักนี่นะ 90% แล้วนี่ทุกคน เอ้า แม่นอีหลี มีฮู ฮูเบ้าอีหลีบ่จักนี่นะ มาแต่หาหน่อไม้นะทุกคน มาผัดเห็นขุยเบ้า ลองเขี่ยลองเบิ่ง โอ้ย ขุยเบ้าอีหลี เดี๋ยวมาลุ้นนำกันทุกคน สิมีจักหน่วย โอ้ ดินอ่อนกว่าอยู่หั่นอยู่ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง หมากบูนอยู่ในฮูนี่
หมากบูนยังอยู่ในฮู
เพราะว่าหลายคนอาจสิฮู้เนาะ แล้วก็หลายคนอาจสิบ่เคยเห็นนะ ก็บ่คิดเพิ่นนะ โอ้ ดินแก่น จุจี่ใหญ่ทุกคนเอ้ย บ่ถึงจักเทื่อแล้วก็ให้สาวแปรเปลี่ยนอีกพี่น้อง
เปลี่ยนคนขุดแล้วพี่น้อง เอ้า ที่จริงแล้วสาวรัดขุดลงไปก็ใกล้สิฮอดแล้วนะ เปลี่ยนสาวแปรขุด เมื่อยทุกคน แดดแฮง
เที่ยงเนาะ
เปลี่ยนคนขุดก่อน ดึงหมวกสาวแปรออก ถึงแล้วทุกคน
แม่นบ่
แม่น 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 ถึงแล้ว
แก่น
ดินน่ะจะแก่นนะจักหน่อย โอ้ ระวังสับ แม่นแล้ว เป็นถ้ำบักใหญ่เลย ฮูขุยตัวนี้นะขุดได้บ่ อันขุดเป็นอุโมงค์ให้พี่น้องเบิ่งว่ามันอยู่แบบใดนะ เห็นพี่น้องว่าสาวรัดมันเอาลงไปแนวใดนะ อีพ่อลาวบอกว่ามันเอาขี้งัว จุจี่ใหญ่นะ เอาขี้งัวลงไปปั้นอยู่ในถ้ำเลยทุกคน โอ้ ตื้น ตื้นอยู่เด้เนาะ ก็บ่เลิกปานใด ให้สาวแปรขุดก่อน เซาะให้มันอันกว้างก่อนพี่น้อง จึงสิได้เห็นคัก เพราะว่าหลายคนถามเข้ามาหลายเนาะว่ามันเฮ็ดอะไรอยู่หั้นนะ
<laughs> เปลี่ยนกันลุกไปลุกมาอยู่ มาแต่หาหน่อไม้แล้วแฮงมันเบิดแต่ทุกคน
สาวแปรก็เบิดแฮง เสียดายแต่อันเขาอันไปขวัดขุยมันก่อนเนาะ คันสิเว้าแล้วก็บ่าวเกาะลาวเห็นนะ ลาวให้เอื้อยมาขุด ลาวขวัดตะเวนมันออกแล้ว ขุยมันออกแล้ว เลิกหรือตื้นน่ะบ่ฮู้ ขุดนะ ผู้เฒ่าก็บ่ให้แหย่ กันฟ้าผ่าก็เลยบ่กล้าแหย่นะ ขุดอย่างเดียว นี่ทุกคน ถึงแล้ว มาลุ้นนำกันพี่น้อง สิมีจักหน่วย บอกได้เลยว่าของหายากทุกคน ไปซื้อโลดในตลาดนะบ่มี <laughs> หาซื้อโลด
ผงใหญ่เนาะ ป้า คือสิหลายหน่วยขนาด
ผงใหญ่กว่าอยู่พุ้นเนาะ
ผงใหญ่อีหลี
ป้า ทุกคนถึงแล้ว นี่เห็นบ่ หมากบูน พี่น้องบอกว่าหมากบูนมาจากสลัด
โตน้อยๆ นี่คือขวัดเก่งแท้เนาะ
เด้ ในถ้ำมัน ในถ้ำบักใหญ่เลย
เออ ส่ำแมวน้อยนอนก็ได้ซิ
ป้าด นี่ทุกคนเห็นแล้ว จักว่าหลายหน่วยอยู่บ่จักนี่นะ เด้งๆ
เบิ่ง เบิ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ย มีแฮงเด้ ห้า
อุ้ย แม่มันฮ้อง
ห้าหน่วยนี่ เด้แม่มัน อีแม่ลาวว่ามันบ่ตาย เอาไว้นะ ฮูกะบ่ตายแม่มัน
เก่งนะ ตัวน้อยๆ เฮ็ดถ้ำบักใหญ่
เด้นี่ทุกคน ตัวนี้แหละเฮ็ดถ้ำใหญ่นี่ นางเบ้า อันนี้แม่เบ้า บ่แม่นนางเบ้า เอาไว้คือเก่าเนาะ อีแม่ลาวว่ามันบ่ตาย อ่ะ ขอห้าหน่วยทุกคน นี่ เจาะเบิ่งเลยเนาะ ว่ามันสิมีนางอันอ่อนหรือบ่ มีมีดอยู่ มีดแกะหน่อไม้ มา คนมาลุ้นนำกันว่ามันสิมีนางอ่อนหรือบ่ เด้ ให้เบิ่งไกลๆ เด้อ นี่ เสียงนกปก โอ้ย พอดีงามเลย นี่ เป็นนางแล้ว แกะคานี้เลยเนาะ
แกะคานี้เลยก็ อย่าถือมาหยัง
เบิ่งเด้อ เอาใส่อันนี้ก็ได้เนาะ แกะคาก็ได้ ให้พี่น้องเบิ่งจุกๆ เลย คลิปนี้สิยาวแหน่จักหน่อย โอ้ย ทุกคน งามเลย เนี่ยโห เฮ็ดแฮงบ่ได้มันสิแตก อันนี้คือจุดจี่ใหญ่เนาะ อุ้ย งามเลยแปะ ใส่ยังต้องอยู่ ขนาดอีกจักหน่อยหนึ่งก็มันสิเป็นโตแล้วพี่น้อง โตคือกับแม่มันเลย สีดำ แกะค่อยๆ ซั่นละแตก เอ้า โตนี้ยังเป็นอันนี้อยู่ ยังเป็นโตด้วง แตกง่าย อันนี้นะ มันเป็นโตอ่อนเด้ โอ้ย ยังเป็นอันนี้เนาะ นี่
ยังเป็นโตอันนี้
หน่วยที่ 5 ทุกคน สุดท้าย ยังเป็นโตหนอนอยู่เด้ งามอีหลี ป๊าด ส่ำนางฟ้า ป๊าด ทุกคน คืองามแท้บ่ เบิ่งดู เนี่ย แดงอ่องต่องอยู่ ว้า ได้เมนูสองเมนูเลยทุกคน ปะ เมือบัดนี้ คุ้มค่าแฮง ใส่กะต่าฮองด้วยอันนี้ ปะ โอ้ย ใส่ โอ้ย เบิ่งได้ขุมมันนะ บักเลิกนี่ ลงเหยียบเบิ่ง เพียงหัวเข่า แม่มันอยู่นี่ อ่ะ ขอถุงไป ไป เมือ
ได้เบ้าอีกแล้ว ได้หลายหน่วย เออ หน่อไม้ก็มี
หาหน่อ
เออ เขาเก็บมาพร้อมอยู่เนาะ เออ พอดีแซ่บจัง มันเป็นไง มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งนี่ เท่าใดยังอย่างได้ทำ
เอาไว้ดูไป เอาไว้ใส่
เอาชามมาด้วย
อะไรนะ
เป็นหักบ่ได้ เบิ่งแม่ขี้ตม ขี้ตมเต็ม
ไปแม่ขี้ตม
เด้เนาะ
ฮอดเฮือนแล้วทุกคน เดี๋ยวสิแกะแกงใส่ไข่มดแดง แกงใส่ไข่ไก่แล้ว บัดนี้สิแกงใส่ไข่มดแดง โตนี้ก็น่าจะสุดขี้แล้วเนาะ อ้าย แตกบ่
แตกเซ้ย
ยังบ่แตก
มันอันนั้นเซ้ยเนาะ
เออ มันบ่กระแทกแฮง โตนี้งามแฮงอีหลีนะพวก ใสๆหนึ่ง
ยังไม่ลุกเบิ่งดู
หมาบ่มักเบ้า หมาบ่มักจุจี มันบ่ถืกกัน โตนี้ก็สุดขี้แล้วเด้ มันบ่ได้มักเด้ เขามีนิทานเรื่องเล่าอยู่ หมาผิดกับแมงจุจี ได้ห้าโตหนึ่งทุกคน น้อยเดียวหนึ่ง บ่อยากพอแกงเนาะ
ของหายากอีหลีเนาะ
อยู่ตลาดยังบ่มีขาย
เข้ามือสั่น
ไข่มดแดง เล่น พริก เป็นเมนูน้อยๆหนึ่ง ໃສ່ໄຂ່ໄກ່ນຳທຸກຄົນ ມັນຈັ່ງແຊບ. ລັດວ່າມັນແຊບ ແຕ່ມື້ນັ້ນໃສ່ໄຂ່ໄກ່ ໃສ່ໄປເລີຍສອງໜ່ວຍ. ຄັນຜູ້ໃດບໍ່ມັກກິ່ນມັນຊິບໍ່ແຊບເບົ້າ ກິ່ນມັນຊິແບບກິ່ນຂອງຂີ້ງົວຂີ້ຄວາຍນີ້ທຸກຄົນ ໜ້ອຍໆໜຶ່ງເນາະ. ຈັກໜ້ອຍກໍສຸກແລ້ວ. ສຸກແລ້ວບໍ່ຈັກທຸກຄົນ ແກງເບົ້າເຮົາ ກຳລັງເປັນຕາແຊບ. ອັນຜັກຫອມນະ ລັດໃສ່ແຕ່ຫົວຜັກບົ່ວເດີທຸກຄົນ. ຜູ້ໃດມີຜັກບົ່ວກັບອັນຜັກອີ່ຕູ່ກໍໃສ່ໄດ້ເດີ. ແຕ່ວ່າເຮົາຫິວເຂົ້າ ເຮົາກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໄປເກັບ ມັນໄກຢູ່ນາພຸ້ນ. ຕາແຊບນີ້. ອັນນີ້ໂປຣຕີນສູງແຮງທຸກຄົນ ແກງເບົ້າມີໂປຣຕີນ. ນີ້ ແຕ່ແນວແຊບໆ ກິນແລ້ວເດີ.
ມາເດີທຸກຄົນ ກິນເຂົ້າ.
ກິນແກງເບົ້າແລ້ວລະບໍ່ ກອນໄດ້ຫຍັງມາຝາກ? ກອນໄດ້ຫຍັງມາຝາກເອື້ອຍນະ? ປາດ ໄດ້ຫຍັງລະນະ? ອີຫຍັງກອນນະ? ໝາກອີຫຍັງບໍ່ຮູ້. <laughs> ຄົນເອົາມາຝາກນະບໍ່ຮູ້. ເຈົ້າເອີເບິ່ງດູ ໝາກຫຍັງນີ້ນະ?
ຈັກ.
ບໍ່ແມ່ນເອົາໝາກຜີເບື່ອມາຝາກເອື້ອຍບໍ່ຈັກ. ໝາກອີຫຍັງນີ້ນະ? ໝາກຫຍັງ ເດົາເບິ່ງດູ. ແມ່ນໝາກຫຸ່ງຢູ່?
ບໍ່.
ໝາກໂມ.
ໝາກໂມບໍ່ໄດ້ເປັນແນວນີ້.
ໝາກໂມບໍ່ແມ່ນແນວນີ້. ໝາກຫຍັງຊະ? ແມ່ນໝາກຫຍັງນີ້? ກອນເອົາຫຍັງມາໃຫ້ນີ້ນະ? ເອີ ໝາກຜັກ. ຜູ້ໃດເອົາມາແຕ່ໃສຫຳ? ມາຫຳ.
ມາແຕ່ບ້ານ.
ເອົາມາແຕ່ບ້ານ. ເອີ ຂອບໃຈເດີ. ເຈົ້າວ່າມີເລກບໍ່ຈັກນີ້ນະ? ເລກ 3. ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດຊິໂຊກດີມື້ນີ້ ໝູນໄປກ່ອນ ທາງໃດຊິໂຊກດີ. ໜຶ່ງ ສອງ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ເລກລົດໃຫຍ່ເດີ ມື້ນີ້ສາວແປຝັນດີ. ກິນແກງເບົ້າແລ້ວລະທຸກຄົນ. ຜູ້ໃດເຄີຍກິນຄອມເມັນມາເດີ. ນອກຈາກເມນູແກງໃສ່ໄຂ່ ແລ້ວກໍແກງໃສ່ໄຂ່ມົດແດງເນາະທຸກຄົນ. ລັດເຄີຍກິນແຕ່ສ່ຳນີ້ເນາະ. ກະອັນອີ່ແມ່ບອກວ່າແຕ່ສະໄໝແຕ່ກ່ອນພໍ່ເຖົ້າຫັ້ນນະ ເພິ່ນກໍໝົກໃສ່ໃບຕອງ ແລ້ວກະແຊບໄປອີກແບບໜຶ່ງ ແຕ່ລັດບໍ່ເຄີຍກິນເນາະທຸກຄົນ. ເບົ້ານີ້ມັນອາດຊິມີກິ່ນຂີ້ງົວໜ້ອຍໜຶ່ງເດີທຸກຄົນ. ຜູ້ໃດບໍ່ມັກກະບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະທຸກຄົນ ລອງຊີມເບິ່ງເນາະ. ແຕ່ລັດວ່າແຊບ ແຕ່ກ່ອນລັດກໍບໍ່ກິນໄດ້ ຊຸມື້ນີ້ກິນໄດ້ແລ້ວເດ້ທຸກຄົນ. ອັນຄອມເມັນອີກເດີພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດເຄີຍຂຸດເບົ້າຂີ້ຊ້າງໄດ້ຈັກໜ່ວຍເນາະທຸກຄົນ. ປາດ ບ້ານລັດບໍ່ມີຊ້າງເນາະ ຄັນຂຸດຄືຊິມ່ວນຂະໜາດທຸກຄົນ ມັນໄດ້ລຸ້ນຫັ້ນນະ. ແລະຂຸດລົງໄປມັນເປັນໜ່ວຍສ່ຳກຳປັ້ນກຳປັ້ນນີ້ເນາະ ງຶດແລ້ວກໍຍັງວ່າເອົາລົງໄປໄດ້ຈັ່ງໃດ. ບັດຖາມອີ່ພໍ່ ອີ່ພໍ່ວ່າມັນລົງໄປປັ້ນຢູ່ໃນຮູພຸ້ນແຫຼະທຸກຄົນ ເບົ້ານະ ຫຼືວ່າແມງຈຸດຈີ່ໃຫຍ່ນະທຸກຄົນ. ເບົ້ານະມີແຕ່ສະເພາະຂີ້ງົວຂີ້ຄວາຍເປັນບາດລັດເນາະ. ບາງຄົນວ່າ ຂໍອະໄພຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງ ບາງຄົນຄອມເມັນຖາມວ່າຂີ້ຄົນມີບໍ່? ບໍ່ມີເດີທຸກຄົນ ມີແຕ່ຂີ້ງົວກັບຂີ້ຄວາຍເທົ່ານັ້ນເນາະທຸກຄົນ.
ผู้ใดอยากกิน ลองไปหาขุดเบิ่งเด้อพี่น้อง หาซื้อในตลาดบ่มีเนาะ เป็นของที่ว่าหายาก แล้วก็ได้กินแต่เฉพาะยามเดือนนี้เนาะ เดือน 3 อีกจักหน่อยก็เป็นโตแก่ แล้วก็มันก็ออกจากฮูไปแล้วนะทุกคน ก็สิประมาณนี้เนาะ ขอบคุณขอบใจหลายๆ เด้อพี่น้องที่ถามไถ่เข้ามา มื้อนี้ก็ขอให้โชคหมานกันเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้อง วันที่ 16 แล้วเนาะ <laughs> มาลุ้นกันยามมื้อแลงเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย อาจสิสับกันกับคลิปแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง เพราะว่าหลังจากเฮามาแต่หาหน่อไม้ ผัดเห็นขุยเบ้าหั้นนะ <laughs> หมาน